เพราะดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญใช้ในการมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับ เราจึงต้องมีวิธีการที่จะถนอมและรักษาดวงตาให้อยู่กับเราได้นานที่สุด ศูนย์ตาเฉพาะทางโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า ให้บริการดูแลโรคตาตั้งแต่โรคทั่วไปจนถึงโรคเฉพาะทางโดยทีมจักษุแพทย์เฉพาะทาง ในการตรวจและการวินิจฉัยเพื่อให้พร้อมในการดูแลโรคตาของคนไข้และของคนที่คุณรักนะครับ โรคตาที่พบได้นะครับ เช่น โรคเปลือกตาอักเสบคนไข้ก็จะมาด้วยอาการปวดตา เคืองตา หรือแม้กระทั่งเจ็บที่เปลือกตา รวมถึงว่ามีตุ่มกดเจ็บนะครับ มีคำเรียกเฉพาะทางว่าอาจจะเป็นเรื่องของตากุ้งยิง การตรวจและการรักษานะครับ เราก็จะมีการตรวจประเมินเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมาส่องด้วยกล้องที่ใช้ในการตรวจตาโดยเฉพาะนะครับ สำหรับเรื่องการรักษาเนี่ย การเป็นเปลือกตาอักเสบ ถ้ามีการติดเชื้อ เราก็จะมีการให้ยาปฏิชีวนะรับประทาน แล้วก็มียาปฏิชีวนะเพื่อการหยอดรวมถึงการประคบอุ่นนะครับ ช่วยบรรเทาอาการ ถ้าเป็นมากจนกระทั่งมีตุ่มเป็นหนอง หรือว่าตากุ้งยิงที่สุกเนี่ยเราก็จะมีกรีดระบายหนองครับ และอีกโรคหนึ่งที่พบได้บ่อยนะครับ ก็เป็นความผิดปกติของจอประสาทตาและวุ้นในตานะครับ เช่นเรื่องของวุ้นในตาเสื่อม หรือว่าเบาหวานขึ้นตานะครับ วุ้นในตาเสื่อมเนี่ยคนไข้ก็จะมาด้วยอาการเห็นจุดดำๆลอยไปมา บางคนก็จะบรรยายว่าเหมือนกับแมงวันแมงหวี่เป็นหยากไย่ใยแมงมุม บางคนก็เห็นแสงว่าเหมือนฟ้าแลบ หรือว่าเหมือนแสงแฟลชนะครับ อาการเหล่านี้เป็นอาการที่คนไข้จะมาตรวจตาเบื้องต้นนะครับ มีการขยายม่านตา และใช้อุปกรณ์ในการตรวจนะครับ มีเลนส์พิเศษในการตรวจเพื่อประเมินจอประสาทตาและวุ้นในตา รวมถึงการตรวจจอประสาทตาเพื่อประเมินของเบาหวานขึ้นตานะครับ เราก็จะมีการขยายม่านตา มีการถ่ายรูปจอประสาทตา หรือมีการถ่ายรูปด้วยเครื่องมือชนิดพิเศษ เพื่อดูว่ามีจุดรับภาพที่บวม หรือว่าความผิดปกติของจอประสาทตาส่วนอื่นด้วยหรือไม่สำหรับการรักษาภาวะเบาหวานขึ้นตานะครับ ถ้าเป็นภาวะเบาหวานขึ้นตาที่อยู่ในระยะสุดท้าย หรือมีจุดรับภาพบวม เราอาจจะใช้วิธีการรักษาด้วยการฉีดยาเข้าวุ้นในตานะครับ หรือการเลเซอร์ ซึ่งทางโรงพยาบาลเราก็มีความพร้อมในการใช้อุปกรณ์ดังกล่าว และอีกโรคหนึ่งนะครับ เสี่ยงต่อการสูญเสียการมองเห็น และคนไข้จะไม่ค่อยมีอาการนะครับ มักจะต้องมาตรวจเพื่อคัดกรองเบื้องต้น หรือเพื่อตรวจพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ก็คือโรคต้อหิน โรคต้อหินในเบื้องต้นเนี่ยคนไข้มักจะมาด้วยอาการที่ไม่มีความผิดปกติในการมองเห็น แต่ว่ามาตรวจพบโดยบังเอิญด้วยการตรวจหน้ากล้องนะครับ เมื่อเราสงสัยที่จะเป็นโรคต้อหินเนี่ยเราจะมีการตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษ ด้วยการดูสแกนตัวขั้วประสาทตา หรือว่าตรวจลานสายตานะครับ และยังมีต้อหินอีกชนิดหนึ่งก็คือต้อหินมุมปิดนะครับ ซึ่งจะต้องทำการรักษาด้วยการเลเซอร์ เปิดทางระบายน้ำในช่องหน้าลูกตา ผ่านทางม่านตานะครับ โรคตาไม่ได้มีเฉพาะในผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีโรคที่พบในเด็กได้ด้วยนะครับ ที่พบได้บ่อยก็คือภาวะตาขี้เกียจ ตาขี้เกียจเนี่ยจะมาด้วยอาการตามัวข้างใดข้างหนึ่ง หรือสองข้างก็ได้ โดยที่จะพบตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยนะครับ โดยจะต้องมีการวินิจฉัยในเบื้องต้น อย่างรวดเร็วและมีการใส่แว่นแก้ไขนะครับ โดยจักษุแพทย์เฉพาะทางทางด้านเด็กโดยเฉพาะนะครับ หากไม่ได้รับการรักษาตั้งแต่เด็กเนี่ยอาจจะมีการมองเห็นที่ไม่ดีไปตลอดชีวิตได้ หากมีข้อสงสัยหรือว่าโรคทางตา หรือว่าอาการทางตาที่ผิดปกตินะครับ สามารถเข้ามารับการปรึกษาได้ที่ศูนย์ตาเฉพาะทางโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า ชั้นสองนะครับ